สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับชม สบายดียามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้บัดนี้ ฝากติดตามรับชมไปเด้อพี่น้องถ้าแม่เฝ้าเทียง เวลาเอางัวออกแล้วก็ สิพากันไปหาหน่อไม้บัดนี้ พูนพอสองพ่อลูกเพิ่นพี่น้อง ได้เสียมผู้ละดวง น้องหลีก็ยังบ่ออกมาหาอยู่ ได้ข่าวว่าไปดำนารับจ้าง ยังดาว ไม่ใช่ <laughs> จุ่มเลยเนาะ ข้าวในนาเฮางามอีหลีเนาะ งัวกินมื้อใดนี่นะ มื้อเช้านี้ หรือว่ามื้อวานนี่ น้องเนยสิไปไสกับพ่อดาวนะฮะ
ไปหาหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
มีถุงจะเปียก
ถุงเปียกใส่โลด น้องเนยสิพาไปลูกไปหาหยัง
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้ โอ้ย สิมานี่บ่ บ่ได้เบิ่งฮังอันต่อเฮาในนี่เนาะ เขาเอาไปกินแล้วบ่ ยังบ่ ยังน้อยอยู่ มาพี่น้อง สิหาหน่อไม้แกง
จับน้ำยุ
เบิ่งเขามันจะสิกลมนะ เราว่าเบิ่งฮังต่อก่อน
เดี๋ยวจะตายเลย
โดย ได้ยังอ่ะ เข้าไปกินแล้ว ฮ้างเลย โอ้ย ข้าวนาเฮาพี่น้อง เขียวงามงาม ธรรมดาหว่านปุ๋ยอยู่ ทางใด นั่นดำใส่แล้วน้ำอ่างแล้วเนาะ ลืมไปเห็นกอเนาะ มาฮอดกอหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย สิได้พอแกงอยู่บ่ มื้อนี้หรือแนวใด มากับน้องเนย เสียดายน้องหลีดไม่ได้มาด้วย เห็นอยู่เนย เห็นว่าซั่น โอ้ นี่ใส่เด้
เห็นแต่ปลาย
เห็นแต่ปลายมัน โอ้ แหนงมันนี่พอดีแกง อุ้ย แม่นอีหลีเด้ โตขึ้นไปน่ะขึ้นเที่ยวเลยน่ะ ไปเห็นปลายหน่อไม้ว่าซั่น กำลังสิสับเอา หน่อไม้มีอยู่หลายดาว นี่มาสับเอากอนำน้องเนยนี่ นี่นะขึ้นเหี่ยวแล้ว โอ้ ได้มาแล้วอันหนึ่ง
ใช่
เล่นแหนงหนึ่ง เล่นนั่นน่ะ สองสามแหนงหนึ่ง
มันเป็นเหี่ยวเลย แบบนี้นะ
ก็ลงมา
ก็ไม่เห็นตัวน่ะ
ลงใส่เลย
เด้ ยังอยู่เทิง แถวยกมาเลยเนาะ
นี่เนาะ
นี่หาหน่อไม้พี่น้อง กำลังสิสับเอาแหนง ตัวลุ่มอะ มันเขายังบ่ทันได้เอาเลยล่ะ ตัวลุ่มอะ เห็นแต่ปลายมันหั่น โอ้ย เนย
ปีนที่แหละ ปีนเอาดอกงา โอ้ย ปีน
ตกลงมานะ ตัวนี้ก็แม่นบ่จ๊ะ อันนี้ตัวนี้ก็แม่นนี่ นี่เนยนี่ มันบักใหญ่เลย ชีลาย
นี่ ใส่แต่ปลายมันน่ะ เออ
ปลายมันสีมาพี้เด้
นี่
นางกำลังสับหน่อไม้พี่น้องเอ้ย โอ้โห แรงกว่านี้อีก แรงกว่านี้อีก
โอ้
โอ้
สับอยู่เทิงพุ้น
โอ้ย เหนื่อยเลย
บ่ได้กินดอก ดาว มาสับให้น้องเนยด่วน
นี่
นี่ ใส่ เออ ได้ส่ำนั้นก็ดีกว่าบ่ได้ ใส่โยกไปลงเบิ่งดู
นี่
นี่ จ้าหน่อไม้เพิ่น ปิงจับเด้อ ปิงจับก็จับปิงคืน ตำรวจนำเด้อ
บ่ว่าได้ตัวสิมาอีกนะ
มีอยู่
แม่จ่องเอาแน่ อันนั้น
จ่องอันนี้ใส่อีกเลย
อันนี้ แม่กด
ไปทางใดเนยเฮาบัดนี้
ไปเอง
ไม่ใหญ่บ่ มีอยู่ โอ้ เนย พอดีดาวโยนมาให้แล้ว โอ้ ใส่ยกไปดูบ่ โอ้ หน่อไม้พี่น้อง
ไปหากันเด้อ
โอ้ย ยันพอได้หลายกว่าบ่ ชวนน่ะตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะดาว ชวนมาหาหน่อไม้นะ โอ้ย โอ้ย นี่ตกคือเก่า หน่อบักใหญ่เลย พู้น พี่น้องเอ้ย นี่พ่อมึงย่างกายอยู่แล้วบ่เห็นติ นี่ไสเดี๋ยวนี้ มากูสับเอง โอ้ย
ตัวในนำ
มีตัวในนำอีก
อันบักใหญ่หนึ่งเด้นี่
เออ เดี๋ยวมาสับเอาเด้อ อันส่ำแขนนี่
เอาดูตัวนี้นะ
ใช่ อ้าว หน่อไม้อีหยังคือเป็นอันนี้ โคตรงงกอยู่ <laughs> มันอยู่ตีบกันหมู่เด้ เนยสับออกแน่นี่ สับบางนี่ เออ
เอาออกก็ได้
หน่อไม้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้พ่อเบิ่งแม่น้ำลองสับมึงดูค่ะ เพิ่นสิสับเองเพิ่น มันเข้าบ่ได้นะ ตัวทอกระจิ้วดิวนี่ มันสิหมุนเข้าไปยัง เขาเอาแล้วกูนี่ เอาแล้วเนาะ มึงดูสิบุกอหน่อไม้บาดนี้ มานะ แม่น้ำสิสับให้นี่ เบิ่งดู มันเจ็บนะเฮ้ย ได้อยู่
กำลัง
กำลังว่าซั่น เสียงดังปุ้ยโลด
เห็นสองอันถูกก้อนนี่จ้ะ
พู้น เห็นสอง
ไกลนำ
เอาออกมาจนได้พี่น้องเอ้ย พู้น หนามกะบุ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง แม่น้ำสิสับเอาตัวใหญ่ๆ มานี่
ปลาดุก
โอ้ย ในที่สุดเฮาก็เอาออกมาจนได้ หน่อไม้ใหญ่น้องเนยเห็นพี่น้องเอ้ย ป๊าด ส่ำแขนเลย <laughs> ไป เริ่มหามาอีกเด้น่ะเนาะ เนยแม่นเด้ค่ะ
เห็นแล้วตัวนี้
เห็นเลย โอ้ นี่ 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 ตัวนี้นะ
เห็นแต่เห็น
พ่อเข็มมึงคือบ่เห็น ป๊าด พี่น้อง อันใหญ่ดีเลยพ่อ นี่นะ ตัวนี้นะเนย ได้อยู่ ไม่ใช่เนย
อยู่พุ้น
เห็นอีกเลย
อันบักใหญ่
ปู๊ด ไปหักมาอีกเลยพี่น้องเอ้ย แหนงหนึ่งพู้น
เอาเห็นสองแหนงเอาบ่ได้
พู้น คือตาดีแท้ อู้ หน่อไม้มันมีอยู่ได
หลายหน่อไม้หลาย
พู้น มีอันใหญ่
น้าสิพาไปบอกนี่ว่า
ไป
น้าเสียมน่ะ
ไป พับ ใช่
อันนี้แล้วเฮาเห็น
เห็น
แม่นบ่ เจ้าจงยอมฮับน้องเนยซะ ซุปเปอร์จิ๋ว พ่อน่ะบ่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย น้องเนยพุ่นเห็น สับลงมาแล้วพี่น้องพุ่น โอ้ ตกลงมาแล้วผู้ว่า โถ อันบักใหญ่เลย ปาดโถ ของน้องเนยเห็นบ่นี่
ดูเสียบตัวน่ะ
เดี๋ยวสองก่อน เสียมที่มาอยู่ในผู้ หน่อไม้ใหญ่อยู่ใน
พุ่น เอาหน่อยเดียวก็พอแกงอะเนาะ โอ้ โอ้ แม่นบ่จักหน่อมันตั้งตุกดกอยู่ แนมเข้าไป มันยังมีอยู่บ่ แม่นบ่ หักเอา
ปลาโลกกันเถอะเนาะ มันเอายากก็บ่เอามัน บ่เอาใหม่เลย
อุ้ย พุ่น เสียงดัง <laughs> อุ้ย เก่งอันนี้พุ่นดู ไป เข้าไปทางในฮะ
ตูดหนึ่ง
เอาตัวอันยาวๆ นั้นบ่แม่นตินี่เนยนี่ นี่ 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 นี่
เอ้ย
อันนั้นนอนบ่แม่นบ่น่ะ ตั้งจุกดกอยู่น่ะ
เห็นแล้วนะ อันนี้นะ
ตอนนี้ซับมันบ่ได้ อันนี้
พุ่น บ่ดาวก็อันใดอันบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สับออกมาแล้วแหละ
อันนี้ไง
เด่นนะก็ตัวนั้น สองสามแหนงไง
โอ้ย คือหลายแท้ นี่ก็แหนงหนึ่ง เบิ่งให้สิหักเอาพอดีแกงเลย
โอ้ เห็นทำไมสุกเลย
พอดีเอาไปทุบ โอ้ย หน่อไม้หลายเด้อ ปาด งัดขึ้นเบิ่งดู สับหน่อไม้พี่น้องพุ่น
พี่สับเอาบ่ได้บ่ตัวนี้นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปสับให้น้องเนยเนี่ย ผู้เด่นน่ะหน่อมันดอกใหญ่เลย เดี๋ยวมาหาหน่อไม้ผู้ หน่อไม้ก็บ่อึดคือนางว่าเลย
เห็นบ่หน่อมันใหญ่
ใช่ ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เฮ้ย
นี่ไปหาไปเห็นเขา
พุ่นพี่น้อง หาคราวเดียวสิได้ครึ่งคุแหละพุ่น
เออ นี่เลย
พุ่น
เอาหน่อน้อยก่อน
แหนงมัน ไปเบิ่งหน่อใหญ่นำบ่าวดาวพี่น้อง ไป
นี่ไงพี่น้อง หน่อไม้ เห็นแต่ปลายตัวนั้นแม่นบ่เจ้าวะ อ๋อ
ไผคือบ่เห็นหน่อลายวะซั่น ปาดโถ กำลังสับเอาพี่น้อง พูน ตกลงมาแล้ว ปาด อันบักใหญ่เลย
เนาะ
พูน นึกว่าสิมีอันน้อยๆ แต่มีอันน้อยๆ เด้อ แต่อันใหญ่เด้อ ใส่คุเฮา
สับยังเนย
สับยังน้องเนย แม่นอยู่บ่ดาว
หน่อลายมันต้องแท้อยู่
หน่อลายบ่ จักหน่อ สองเลย
คือหมอ เดี๋ยวมา
พ่อกับลูกพี่น้อง ได้บ่ โอ้ หน่อลายเธอ
โอ้ย
น้ำเกาะด้วยนะ
ใช้อีกหน่อหนึ่งดิ เอาโลด เธอได้มาแล้ว เอาเบิด
มันน้อยได้
ว่าขึ้นเหี่ยวก็มีได้แล้วนี่
มึง มึง มึง
มันขึ้นเหี่ยวพี่น้องเอ้ย กำลังสิสับลงมา
ลืมไม้คันกอได้แนวใดวะ
เออ ลืม
หาหน่อไม้ลืมไม้คันกอ โอ้ เป็นไปได้จังได๋
ลงมาซะโดยดี โอ้ ตกลงมาแล้วพี่น้อง ปู ซ้อม เอาบ้องมัน ผู้น่ะเห็นอีกเลย อุ้ย หน่อไม้มันมีไหน คนกำลังดำนาเนาะ
มันออกหลายอย่างนี่ ใครจะไปกินไหวเนาะ
พู้น สองน้อย พู้น ห้องพอมาสับเอาหน่อไม้ ได้บ่ นี่ใช้น้องเนยหักมาให้นะ
นี่ก่อน
ปาดโธ่ ก็ได้หลายแท้เนย พอดีพอแกงเลยเนาะ
ขนาดหักมาหักมา
ได้เครื่องคู่เลยพี่น้องเอ้ย เธอหักเอาในนี้
อยู่ฟูทางนี้เธอให้ไปสับ เอาไปทำสับให้เธอ
เออ หาเก่งแค่เหียนนี่ คือธรรมดาได้เหียนหนาบ่สวยนะ หาหน่อไม้โลด ไปเอาแน่ว่าซั่น ผู้สิได้เครื่องคู่เลยเนยเอ้ย ซ้ำสิกิน
หักไปอยู่ด้วยนะ
พูนนะ มีหักไว้อีก
หักไว้บ่ได้ดอก
อี
นี่
ป้าโธ่ นางเห็นอีหลีเลย กอที่นางมุดไปนะ อันเดียวสองอันสามอันคือนางว่าอีหลี ตัวขวยได้เฮ้ย เอาดึง
หาน้ำ
เห็นแล้วใช่ไหมหน่อไม้
นางก็อยากหาเลยพี่น้องเอ้ย
ผมมาหักถิ่มไว้แค่หนึ่งกองอยู่
<laughs> หักหน่อไม้ถิ่มไว้บ่ โอ้ เก่งอะลี บอกให้ไปเอาหักไว้เลยกะ สุดยอดไปเลย เบิดแล้วเหรอ ยังมีอยู่อันหนึ่ง
สอง
สองอันผู้
มีสองอัน
กำลังสับจั่วๆเลยค่ะ กล่องเข้าไปบ่ได้ ได้บ่ โอ้ ได้อันบักใหญ่เลย ดึกขึ้นมาให้แม่น้ำ เออ เบิดแล้ว ยังอยู่ ป๊าดโถ เบิ่งดูกับหวยพี่น้องเอ้ย จับดีๆเด้อ
โอ้ย
ได้อยู่
ลงไปตะผังนี่ก่อน
ความเก่งเฮาน่ะเข้าไปบ่ได้ แต่ว่าน้องเนยน่ะเข้าไปได้พี่น้องเอ้ย เสียมสับเอาเป็นได หัก เออ ฝุ่น โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ